ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมจะพาท่านมาชม ปราสาทหนองกงนะฮะหรืออีกที่หนึ่งก็คือปราสาทโคกปราสาทนะครับ ซึ่ง ตั้งอยู่ใน ตำบลอีสานเขต อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ซึ่งปราสาทแห่งนี้เนี่ยก่อด้วยศิลาแลงแทบจะทั้งหลังนะฮะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน17ของที่พักแห่งคนเดินทาง นะครับที่เดินทางตามเส้นทาง ราชมัคคาหรือเส้นทางเดินจาก เมืองพระนคร ที่อยู่ในประเทศกัมพูชาในปัจจุบันที่เป็น นครวัดนครธมนะฮะเพื่อเดินทางไป ที่ ปราสาทหินพิมายหรือเมือง วิมายปุรีในปัจจุบัน นะครับ ชมกันนะครับ ก่อนจะชมปราสาทแล้วก็ชมบวกนะเราต้องมองบวกก่อนนะครับ นี่ครับนี่คือบวก ควายนอน เราต้องมองบวกก่อนนะครับ นี่ฮะ ปราสาทที่สร้างก็จะ วัสดุที่ใช้ ก็เป็นหินศิลาแลง ก้อนเบิ่มเทิมเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเอาหินศิลาแลงนี่มาจากจุดแหล่งหินตัดจุดไหนนะครับ เพราะว่าแหล่งหินตัดบ้านกรวดนี้ก็จะเป็น หินทรายเป็นหลักนะฮะ แต่หินศิลาแลงนี้ ไม่รู้ว่าคนโบราณเขา ไปตัดไปขนมาจากไหน พาท่านดูรอบๆนะครับ เพราะนี้ศิวลึงนี่ก็น่าจะเป็น ของใหม่นะฮะ ของตั้งฐานโยนีนี่ก็น่าจะเป็นของใหม่ แต่หิน ตัวนี้เป็นของเก่าดั้งเดิมนะฮะ จากร่องรอย รอบๆตัวปราสาทนี่ก็จะเป็น ทุ่งนานะฮะซึ่งมีร่องรอยการ น่าจะเป็นคูน้ำเก่านะฮะและมีการร่องรอยการถม จนเป็นที่นานหมดแล้วนะครับ เพราะหลักการสร้างปราสาทของ สมัยเขมรโบราณนะฮะ เขาจะสร้าง เป็นพื้นที่ราบนะฮะ เขาก็จะสร้าง ขุดบารายหรือเป็นสระน้ำล้อมรอบ นะครับเพราะว่าถือว่าตัวปราสาทคือเปรียบเทียบเหมือนเขาพระสุเมรุ เขาพระสุเมรุก็ต้องมีน้ำล้อมรอบ ซึ่งกระบวนการสร้างปกติเขาจะ ขุดลงไปแล้วเอาทราย ถมลงให้เต็ม หลังจากทรายถมลงให้เต็มแล้วเนี่ย เขาก็จะเอาหินศิลาแลงนะ มาก่อฐานขึ้นมา จนเป็นตัวปราสาท นะฮะ พอใช้ทรายถมเป็นฐานเนี่ย เขาก็จะมีการ ทำ สระน้ำหรือบารายล้อมรอบนะฮะเพื่อให้น้ำนี่อุ้ม ทรายไว้ไม่ให้ทรายทรุดนะฮะ เพราะถ้าทรายถ้าไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยง ปุ๊บน้ำใต้ดินมาหล่อเลี้ยงปุ๊บนี่ ก็จะทำให้ตัวอาคารปราสาทพังไวขึ้นอันนี้ก็คือ ภูมิปัญญาของ ชาวเขมรโบราณที่มาสร้าง ปราสาทกัน นะอันนี้เป็นที่พักเดินของคนเดินทางนะจะ หันหน้าไป ทางทิศตะวันออก ไปทางทิศตะวันตกนะส่วนที่ด้านเป็นช่องไฟ พอเป็นที่พักคนเดินทางจะเป็นบ้านคนมีไฟนะจะจุดไฟไว้มีช่อง ทางด้านทิศใต้เป็นช่องหน้าต่าง5ช่องนะครับตามมาตรฐานของ บ้านพักคนเดินทางของ ปราสาทสมัยเขมรโบราณ นะฮะก็ สภาพก็ ปรักหักพัง ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาครับ ยิ่งสร้างอยู่บน ที่ราบอย่างนี้ยิ่ง ง่ายแก่พวก ลักลอบขุดกรุ ก้อนหินแต่ละก้อนเลยเขาขุดมากันยังไง ก้อนนี้ถ้าเทียบกับมือผมเนี่ย คืบกว่าความหนา นะ ความยาวกี่คืบ1 คืบ 2 คืบ 3 คืบ 4 คืบ 5 คืบเกือบ6 คืบนะ ยิ่งถ้าเป็นก้อน ก้อนนี้นะฮะ ความกว้าง 1 คืบ 2 คืบ เกือบ 3 คืบนะฮะ ความหนาก็ 1 คืบ 2 คืบ นะ และความยาว 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6 คืบนะ เขาขนกันมายังไง ไม่มีรถเทรลเลอร์ ไม่มีปั้นจัน ไม่มีรถเครน อันนี้สร้างมาประมาณสัก 1,000 ปีได้ นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ